แม่เอ้ยมามือเนอกระหม่อมขแม่ปะโอยเธอโอยเต้ไงแน่กี่เฮาทา กวักกลับไม่กลับมี่เนาะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้โบก็ไม่ทราบว่าขั้นตอนนี้ของการทอผ้าไหมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่สาวบอกว่าเป็นการกวัก หมี่ กลับนะคะก็ไปดูกันเนาะว่า มันคือการทำแบบไหน และก็ ทำไมเราจะต้องทำอันนี้ อันนี้ไม่ได้คำตอบนะในวิดีโอนี้ก็ไปดูว่าขั้นตอนอันหนึ่งของการทำผ้าไหมลายโฮเนี่ยมันจะมีขั้นตอนนี้ด้วย ก่อนไปถ้าใครยังไม่กดไลค์แล้วก็กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจสาวกวักไหมด้วยค่ะ ก็ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งเนาะก็ดูสิคะว่า ก็ทำไปคุยไปนะคะอันที่เห็นโชว์ในขณะนี้ก็ ทำมาได้3วันแล้วค่ะเพราะว่ามันก็เรายังไม่รู้เทคนิคด้วยเนาะแล้วเราก็กลัวว่าเส้น หมี่ไหมเนี่ยมันจะขาดเนาะเพราะว่ามันเป็นลายอยู่แล้วถ้า ว่ามันขาดแล้วเราต่อไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะผิดลายเลยนะคะอันนั้นก็ค่ะมัวแต่คุยไหมคะมันก็จะพันกันเราก็ต้องค่อยๆแก้เนาะ ค่อยๆแก้ค่ะเห็นไหมคะก็คือจะกวักเร็วไม่ได้นั่นเอง ก็คุยเธอโตเนาะ มือเธอเนินมันบานเต้นี่ไหกี่เฮา กวัก มีกลับเนาะ เนียงกับมันได้ทา กีทาโอยเนาะเธอตามเดบองเกิดปรับนุ่หอยกระทามือตะบานโตบานกนะมากนัดคองสปดตองยัวลายนี่จอบจอใต้ซีเวียมันสัตว์เนีย ก็ตามคำบอกเล่าของพี่สาวนะคะในส่วนของ กวักหมี่ ไหมกลับเนี่ยจะไปใช้ตอนครึ่งกลางของผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงถึงเขาจะอธิบายเราก็ไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวต้องไปดูตอนที่เขาทอแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าทอได้เยอะก็จะมองเห็น พี่สาวนะคะที่อยู่ข้างหลังก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่พี่จะให้เราทำเนาะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากที่จะมา ลองฝึกนะคะก็มาเริ่มที่ขั้นตอนกันง่ายๆกันก่อนเนาะ แต่ว่าขั้นตอนเนี้ยมันก็จะต้องใช้เวลาเลยแหละ ตามที่ได้สัมผัสแอดสัมผัสมานะคะทุกขั้นตอนการทำไหมเนี่ยจะต้องใช้เวลาเป็นการฝึกสมาธิและก็ความอดทนได้ทีเดียวเลยค่ะ ส่วนพี่สาวก็จะนั่งทออยู่ด้านหลังเนาะ กี่ที่เห็นก็คือกี่กระตุกนะคะ ก็เป็นตะกอ3เนาะ ขั้นตอนการทอผ้าไหมเนี่ย แอดยังทอไม่ได้นะคะ ยังไม่กล้าเหยียบเนาะ กลัวว่ามันจะมีผิดพลาด แล้วก็เวลาถ้าเราดึงแรงเนี่ย มันก็จะทำให้เส้นไหมขาดด้วย เราสองคนเนี่ยก็ช่วยกันทำเนาะ พยายามทำในช่วงที่เรามีเวลาว่างนะคะ แล้วก็เราเร่งมือสุดๆนะคะ แต่ว่าก็มันเป็นงานฝีมือ เร่งแค่ไหนก็ยิ่งดูเหมือนมัน <laughs> เหมือนไม่เร่งนะคะ ก็ <laughs> มาดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต่อไปว่าการกวักหมี่กลับเนี่ยมันสนุกไหม ไปดูสาวเขมรทำเนาะ สนุกหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เนาะ แต่ก็มีขาดบ้างนะคะ ขาดก็ต้องเรียกพี่สาวให้มาดู ก็ตะมือนะถ้ากวักหมี่กลับนี่เวียสรูบ่ แต่ขยมก็งงกับเนี่ยตอนเวียได้เนาะ ก็ต้องต่ออ่อยเตราเนี่ยก็ มือยิงมันเด้งยิงก็ต้องหาวบองกระหม่อมอ่อยมือ นี่ก็กุยกวัก นี่เธอใบไงเฮ้ยมันเต็นรุยเนี่ยการนี้ ก็ที่นำมาแชร์เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านมองเห็นนะคะว่าการกว่าจะได้ ผ้าไหมลายโฮหนึ่งผืนเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ใช้เวลาแล้วก็ใช้สมาธิแล้วก็ใช้ความอดทนมากนะคะ และก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนทีเดียว ก็อยากที่จะ ทำวิดีโอเพื่อที่จะให้ทุกคนทราบมากขึ้นแล้วก็ ตระหนักว่าผ้าไหมเนี่ยเป็นผ้าไหมที่มีคุณค่ามาก แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ตกทอดมาถึงคนรุ่นหลัง อันนี้จะเป็นรุ่นกลางนะสำหรับโบกับพี่สาวเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะคะ ก็ถือว่า เราจะสืบทอดได้หรือเปล่าเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่ากำลังใจจากทุกท่านที่ดูวิดีโอเนาะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเรานะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจที่จะ ร่วมอนุรักษ์สิ่งดีๆที่เป็นเมืองไทยบอกเลยนะคะว่าผ้าไหมแต่ละผืนเนี่ยมีความแตกต่างกันแน่นอนนะคะ ท่านสามารถที่จะกล่าวได้เลยว่าผ้าไหมหนึ่งผืนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของโลก เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนทอเดียวกัน คนมัดลายเดียวกัน หรือเป็นลายเดียวกันนะคะ ก็ไม่เหมือนกันทีเดียวเลยนะคะ ผ้าไหมมันจะมีแตกต่างกันไปนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าความเป๊ะเลยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยาก เพราะมันเป็นงานฝีมือนะคะ ฝีมือล้วนๆเลย ค่ะ รีบทำ รีบทำนะคะ ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วนะคะ เมื่อกี้ตะงึตะงะนะคะ ก็คือแบบว่าตอนนี้เริ่มรู้สเต็ปนะคะ ก็เริ่มคล่อง ก็หมุนเร็วขึ้นนะคะ กวักได้เร็วขึ้นเนาะ ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณวันที่4นะคะ คือวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะคะ เพื่อว่า ท่านดูวิดีโอแล้วจะไม่เบื่อนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่มาดูวิดีโอเนาะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน ទៅសិននៅម៉ែឪបងប្អូន កុំភ្លេចกดไลค์ និងក៏กดติดตามឲ្យខ្ញុំផង ក៏សែមរួគ្នាផង ទៅសិននៅ អរគុណច្រើនច្រើន។